สวัสดีอีกรอบค่ะ มาเฮ็ดแกงเห็ด แกงเห็ดเหมือนบ้านเรา แต่ว่าบ่คือ บ่มีใบยานางใส่ เขาบอกว่าเฮ็ดจั่งใด เอาเห็ด เอาน้ำ ข้าวเบียร์ เอามาคนใส่กันขณะที่เย็นๆ นี่แหละ เพิ่นว่า ข้อยก็ใส่น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่ทุกอย่างที่มีนั่นล่ะ หอมก็โคโลเคเล่ เห็ด ใส่เห็ดเรียบร้อย เฮาปรุงรสซะก่อน ปรุงให้มันเรียบร้อยแล้ว คน คน คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ไปตั้งไฟ พะนะ สูตรใหม่ ทำสูตรใหม่ เฮ็ดคือบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่ามันหั้น ข้อยบ่มีใบยานาง ใส่ใบนี้ลงไปนำ ปรุงให้เรียบร้อย น้ำปลาแดกข่อยอยู่ไส ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง ปลาร้าขวดสุดท้ายที่ได้มาจากเมืองไทย ใส่หน่อยเดียวก็พอ เพราะว่าข้อยใส่ปลาแดกลง ปลาแดกบองลงไปนำแล้ว ใส่หลายมันสิเหม็น ใส่เท่านี้ก็พอ เดี๋ยวฝรั่งจ่มอะนะ ทำอะไรให้ฉันกินอีก เขาว่า <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกินอีก อันนี้ก็จะมีข้าวเบือ ข้าวเบียร์เรียบร้อย ตำข้าวเบียร์ใส่ ได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ แกงเห็ดมันต้องออกส้มๆ นำจักหน่อย พอบ่ พอไม่พอ เอาผักอะไรอีก ซอกหาก่อน เอ้ย มีอะไรก็ใส่อันนั้นล่ะ ผักพวกนี้เอาใส่ทีหลังก็ได้ ใส่ใบที่เผ็ดๆ ลงไปนำ บ่ฮู้ว่าผักอีหยังล่ะ แต่ว่าข้อยกินแล้วข้อยรู้สึกว่ามันอร่อยดี ซื้อมาจากประเทศตุรกี ซื้อมาจากร้านตุรกี กินยามใดมันก็แซ่บยามนั้น กินออกเผ็ดๆ ผักอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นสรรพคุณล้างตับล้างไตเฮาได้ มีสรรพคุณล้างไตล้างตับ ผู้ใดไขมันหลายๆ ไขมันอยู่ในตับ ตัดออกนิดนึง ใส่ก้านแข็งๆลงไปก่อน ก้านแข็งๆมัน พอแล้ว เหลือนั่นเอาไว้ใส่ทีหลัง เอาอันแข็งๆลงไปใส่ แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด แซ่บไม่แซ่บบ่รู้ ไป เอาไปตั้งไฟ เอาไปตั้งไฟ เจอกันใหม่ตอนสุกนะคะ